สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันที่บ้านสวน วันนี้ผมจะเอาอาหารไปให้ลูกอ๊อดครับ <coughs> เมื่อวานฝนตกครับ เป็นหวัดหน่อยหนึ่งครับ นี่เป็นอาหารลูกอ๊อดครับ เพราะว่าเมื่อวานตอนเย็นผมไม่ได้ให้ เพราะว่าฝนตก เมื่อวานฝนตกพอดีไม่ได้ให้อาหารลูกอ๊อดครับ เดี๋ยวเอาอาหารไปให้ลูกอ๊อดเลยครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ฝนตกด้วยครับ เมื่อวานตอนเย็น หลังจากไปเล่นน้ำสงกรานต์มาครับ ไม่ได้ให้เลยครับ เพราะว่าฝนตก ก็ลูกอ๊อดก็หัวใหญ่แล้วครับ ตัวใหญ่แล้ว ชุดนี้ผมจะเลี้ยงไว้ทำพันธุ์ครับ ปีหน้าเก็บไว้ทำพันธุ์ครับ ลูกอ๊อดก็จะกินอาหารเบอร์เล็กครับ เบอร์เล็กครับ จะกินอาหารเบอร์เล็กเลย ช่วงนี้ผมก็ยังไม่เอากบลงไข่ครับ ว่าจะประมาณหลังสงกรานต์นี้ครับ ไม่ต้องให้เยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวให้เรื่อยๆครับ ถ้าเขากินไม่หมดเดี๋ยวจะทำให้น้ำเน่าได้ แล้วก็จะทำให้ลูกอ๊อดตายได้ครับ เป็นอาหารลูกอ๊อดครับ ไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่ครับ ถ้าเลี้ยงลูกอ๊อด หัวเขาก็ใหญ่แล้วครับ ก็อีกประมาณ 2 อาทิตย์ก็จะมีเป็นขาแล้วครับ จะกลายเป็นขา ชุดนี้ผมจะเลี้ยงไว้ทำพันธุ์ครับ ก็น้ำแห้งไปหน่อยหนึ่งครับ เพราะว่าเดี๋ยวเอาน้ำเข้าครับ ก็จะมีไข่เขียดตะปาดครับ มาไข่ไว้ด้วยครับ เขาก็จะมีลูกอยู่ในนี้ด้วยกันครับ อากาศดีครับวันนี้ เมื่อวานเป็นหวัดเลยครับ ฝนตกเมื่อวาน กบก็ร้องทั้งคืนเลย แต่ไม่ได้เอาลงครับ ไม่ได้เอากบลงครับเมื่อคืนนี้ กบพ่อแม่พันธุ์ครับ ก็มีลูกค้าสั่งจองไว้โทรมาบ่อยมากครับช่วงนี้ ว่ายังไม่ได้เลย ตอนนี้กบยังไม่ได้ครับ ยังไม่มีกบให้เลยครับ เดี๋ยวมาดูลูกกบที่ผมตักไข่เขามาไว้ชุดที่แล้วครับ มีขาแล้วครับ เดี๋ยวให้อาหาร ตักไว้ในกะละมังครับ อยู่ประมาณ 100 กว่าตัวครับ มีขาแล้ว ตัวนี้ผมก็จะเลี้ยงไว้ทำพันธุ์เองครับ มีขาแล้วครับ ไม่เยอะครับ ตรงนี้อยู่ประมาณ 100-200 ตัวครับ เลี้ยงไว้ทำพันธุ์ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะครับ วันนี้มาให้อาหารลูกอ๊อด เพราะว่าเมื่อวานผมไม่ได้ให้ อากาศร้อนเลยครับวันนี้ คิดว่าฝนจะตกตอนบ่ายอีกนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนเที่ยววันสงกรานต์ให้สนุกนะครับ เดินทางปลอดภัยทุกคนครับ คลิปนี้ก็คงแค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ